สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆ มาดูบอนสีสวยๆ ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจ ตามมาดูกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะพ่อคะ
ปีศาจแดง
อ๋อ นี่ปีศาจแดง โอ
ออกหนาแพงๆหน่อยค้รับ
ย ปีศาจแดงนี่นี่หน้าใหม่หน้าใหม่สวยจัดสวยจัดหน้าใหม่สวยมากเลยเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยอุ้ยไม่แพงนะเนี่ย โอ้โหหน้าอย่างนี้
ด่างด้วย
หนึ่ง หนึ่งร้อยนี่ใบใหม่สวยมากเลยเนอะใบบนยังไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเหนือดวงอะ
สองร้อยครับ
สองร้อยโอ้ของน้องขายไม่แพงอะ แล้วตัวเนี้ยตัวนี้อะไร
แม่ฟ้าหลวงครับ
เออไอ้แม่ฟ้าหลวงตัวนี้สวย
สองร้อยเหมือนกัน
สองร้อยเท่ากัน อันนี้หนึ่งเดียวหรือฮาร์ดบีท
หนึ่งเดียวครับ
หนึ่งเดียวเหรอหนึ่งเดียวเท่าไหร่
หนึ่งพันครับ
<laughs> นึกว่าหนึ่งพันนึกว่าหนึ่งเดียวลงเดี๋ยวจะได้จับหนึ่งเดียว ลองดูเฮ้ยอันนี้ให้ราคาแบบ เบาแล้วว่าเห็นหนึ่งเดียวโอ้หนึ่งเดียวยังยังนั่นอยู่นะคะเพื่อนๆ ซันเซ็ตซันเซ็ตไหม
ซันชัยเดย์ครับ
ฮะ
ซันชัยเดย์
เท่าไหร่เหรอ
พันสองครับ
พันสองโอ้อันเนี้ย
ดาราประกายแสงครับ
นาราไป อ๋อเดี๋ยวอะไรนะ
ดาราประกายแสง
ดาราประกายแผง
ประกายแสง
ประกายแสงอ๋อดาราประกายแสงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ นี่นี่นี่คือหนึ่งเดียวใช่ไหม
หนึ่งเดียวครับ
หนึ่งเดียวเหรอต้นเล็กเท่าไหร่เนี่ย
ต้นเล็กหกร้อยครับ
หกร้อย
ครับ
โอ้ยังแรงอยู่เนาะ โอ้แต่ว่าพวกปีศาจแดงนี่ไม่แพงนะเนี่ย เพื่อนๆใครชอบนะคะจับได้เลยนี่ เหนือดวงความใหญ่นี่เท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบ
โหสี่ร้อยห้าสิบโดโดโด โอ้โห
ต้นนี้สี่ร้อย
จัด จัดตัวนี้จัดตัวนี้สวยมากเลยใครชอบนะคะเพื่อนๆส่งไหมคะเนี่ย ส่งเน็ตไหมคะ อ่า
ก็ราคานี้ไม่ได้ส่ง
อ่าไม่ไม่ได้ส่งนะคะถ้าถ้าส่งถ้าส่งอ่ะเราบวกค่าส่งต่างหากค่าเดินทางต่างหากได้ก็คือว่าถ้าเกิดเขาชอบ
ต้นใหญ่
อืมนึกว่าส่งราคานี้ไม่แพงนะเพราะว่าพี่ดูในเน็ตอะแพงกว่านี้ อ๋อถ้าใครชอบนะคะเพื่อนๆมาที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจนะคะ โอ้ร้านน้องเขามีสวยๆเยอะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอะไรคะเนี่ย
เงินแสนครับ
อ๋อเงินแสน
ครับ
เงินแสนนี่ขายเท่าไหร่
แปดสิบ
อ๋อแปดสิบ เมื่อวานนี้พี่ เงินแสนมา ตอนแรกพี่ถามว่าต้นอะไรพี่ไม่รู้ไง คล้ายกันแต่มันมีป้ายขาว
ครับไอ้ต้นปลายให้เข้า
ซื้อมา แบบ กดแบบนั่นกับเขาอะซื้อมา เก้าสิบบาท อ๋อราคาประมาณนี้นะแล้วตอนเนี้ย
ปทุมนนท์ครับ
ฮะ
ปทุมนนท์
ปฐมนนท์
ครับ
ปฐมนนท์เท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบบาทนะคะ ว้าว ทองม้วนเท่าไหร่
แปดสิบเท่ากัน
อ๋อคุณหญิงทองม้วนก็แปดสิบนะคะนี่ทองม้วนมีสองต้น
ทางนี้จะแปดสิบหมดเลย
โอ้ร้านร้านน้องนี่มีสวยๆเยอะเลย เนี่ยอันนี้อะไร
คุ้มทองครับ
ขุมทองนะขุมทองเท่าไหร่
แปดสิบ
อ๋อขุมทองขุมทองยังนั่นอยู่เนอะพี่นึกว่ามีต้นเล็กๆอยากอยากได้ขุมทองแล้วอันเนี้ย
บัวสวัสดิ์
นี่บัวสวรรค์เท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบอ๋อบัวสวรรค์ เก็บไปแล้วพวกบัวสวรรค์แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขุมทองอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้สวย
มหาชัยครับ
โอ้มหาชัยมหาชัยสวยสวยนะ มหาชัยเท่าไหร่น้อง
แล้วแปดสิบครับ
แปดสิบนะคะ โอ้ โหเสียดายนะพ่อค้าไม่ได้ส่งนะ งานสวยๆ ใครมานะคะตลาดปลาฟิชวิลเลจ ค่ะขอบคุณมากจ้า โหเพื่อนๆมณีล้อมเพชรไม่สวยจังเลยอ่ะ
นี่ค่ะสองต้น อันนี้ชื่อสาวสาวิตรี
อ๋อนี่สาวสาวิตรีใช่ไหมเท่าไหร่
ใช่ ต้นละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหหน้าตาสวย่มากเลยร้อยห้าสิบบาทร้านเนี้ย
ใช อันนี้ต้นละแปดสิบบาทค่ะมณีล้อมเพชร
โอ้โหมณีล้อมเพชรนี่สวยมากเลยเนาะ ของพี่ยังต้นเล็กอยู่เลย
ค่ะอันนี้น่าน่าจะเป็นหน้าเดิมใช่ค่ะ
แต่นี้ต้นใหญ่แล้วสวยมากเลย น้องส่งเน็ตไหมเนี่ย
ส่งค่ะ
ส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ
อันนี้น่า
ฟอร์มนี้นะคะ นี่แปดสิบบาทเหมือนกันกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็แปดสิบใช่ไหม
แปดสิบบาทใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกันนะคะหน้าตาสวยทั้งคู่เลยเพื่อนๆเนี่ย ถ้าใครชอบนะคะใครชอบเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรน้องให้เดี๋ยวขออันนี้นิดนึงนี่นี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้ชื่อขุนศึกบางระจันค่ะ
ขุนศึกบางระจันคือต้นนี้นะคะเพื่อนๆอือหือเล็บเล็บดำเพิ่งจะทำปลูกต้นไม้มา
ใช่ค่ะ <laughs>
ขุนศึกบางระจัน
ต้นนี้จะเปิดอยู่สามร้อย
สามร้อยนะคะนี่
ใช่ ขุนศึก
มีลายด้วยมีลายใบด่างสวยนะคะเนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้เงาจันร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อเงาจันแล้วตัวเนี้ย
ต้นอ่าต้นนี้เป็นไม้ใหม่ชื่อเทพลก เทพลกจะเทพลกฮกลกติ้วอะค่ะใช่ใช่ค่ะ
เท เทพลกอ๋อแบบหกลกซิ่วอ๋อ
อันนี้จะเป็นเทพลกราคาพันห้าค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ โอ้โหพี่มองนี่สวยมากเลยพี่นึกว่าไม่
หนึ่งพันห้าร้อยใช่เป็นใบกลม
ไม่พี่ฟังนะอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้
เออพี่กะร้อย
ร้อยห้าสิบ
นี่กะว่าต้นนี้เล็กเดี๋ยวจะต่อร้อยหนึ่งเพราะว่าดูแบบเฮ้ยใบอย่างเงี้ย
<laughs> เอาเอามาอยู่ในกลุ่มนี้ไหมถูกหน่อย
อือหื อ สวยสวยมากเลย
ค่ะ
เออมาอยู่ในกลุ่มไม้ถูกแต่มันมอง
แต่เป็นไม้ใหม่
มันอันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะเพื่อนๆแล้วมองโดดเด่นมากเลยเพราะพี่อยากได้ใบกลม
ใช่
ใบธรรมดามันมันมีทั่วๆไปไง
ต้นนี้ก็ใบกบ
นี่นี่เท่าไหร่
อันนี้ราหูล้อมเพชรร้อยเดียวค่ะ
ราหูล้อมเพชรนะจ๊ะ อันนี้ล่ะคะ
กาคาพริกก็ร้อยเดียว
กาค่าพริกร้อยเดียว เอ็งว่าที่แล้วน้องอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
นู่นนู่นก็พี่ไปทำ
เนาะ พี่เอาไปโอ้ยสวยใบยังสวยจิ๊บเลย
พี่พี่ พี่เอาไปแล้ว อันนี้อันนี้ชื่อพริกชมพูค่ะ
พริกชมพูอ๋อนี่คือพริกชมพูเท่าไหร่พริกชมพู
พริกชมพู จะป้ายสวยแล้ว สองร้อย
สองร้อยนะเห็นคนเขาหาในเน็ตอยู่แต่อันนี้ก็สวยนะใบแข็ง
อันนี้ใบแข็งแรงมากพี่
เหมือนอันนี้ใช่ไหม
ราหูล้อมเพชรใบสวยมากใช่
ราหูล้อมเพชร
อันนี้ซันชายต้นนี้
พริกชมพูใบยัง นี่สันชายนะ
ต้นนี้ซันชายร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบโอเค โอ้โหแต่แบบมันนี้ล้อมเพชรนี่ถ้าเกิดตอนที่เขาดังๆพี่ว่าน่าจะแพง
อันนี้น่าจะไม้มีหัวแล้วนะคะ
เพราะหน้าเพราะเพราะหน้าตามันสวยมากเลยเนี่ยหน้าแบบโอ้โห
ใช่ ใช่
แดงจัดๆเนี่ยเนี่ยสีส้มเนี่ย
อันนี้อ่า สาวนครชัยศรีค่ะร้อยเดียว
สาวนครชัยศรีโอ้ส่วยเนอะหน้าส้มพี่ว่าโอเคเลยนะ
ใช ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
อันนี้พรนนทเขตค่ะต้นละสองร้อย
พรนนทเขตเออได้ยินชื่ออยู่นะพรนนทเขตมีชื่ออยู่
ใช่ เป็นไม้ของเอ่อสวนชอชนินนะคะอยู่ไทรน้อยอ่ะ
เหรออันนี้เดี๋ยวอันนี้อะไร
ต้นนี้พิชิตมารค่ะ
พิชิตมารก็สวยนะมันมันมันเข้มเข้มดิ
พิชิตมาร ใช่เข้มค่ะ
พิชิตมารเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ต้นนั้นเอ่อปราสาทเพชรค่ะพี่
อ๋อปราสาทเพชร
ใช่ค่ะป้ายลึกๆเลยป้ายสวยต้นละต้นละร้อยห้าสิบ
เนอะ ต้นร้อยห้าสิบเวลาต้นสวยๆก็จะหลักร้อยขึ้นไปนะคะอยากเก็บเด็กๆสักห้าหกสิบเนี้ย <laughs> เท่เลยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะพี่ต้นละหนึ่งร้อยบาท
ลูกไม้อะไรเนี่ย
จะเป็นใบกลม
เออก็สวยนะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกไม้ทั้งใช่ค่ะเหมือนกันทั้งคู่เลย
นี่นี่เหมือนกันใช่ไหม ค่ะเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้ชื่อแทนใจค่ะ
แทนใจนะคะ
แทนใจอันนี้จะเป็นไม้น่าจะเป็นแม่พันธุ์กันละค่ะมีหน่อแล้ว
เนาะ ใช
น่าจะผ่าจากจำนวนได้
่ อ่าถ้าใครสนใจร้านนี้นะคะเพื่อนๆ ขอเบอร์โทรหน่อย
ได้ค่ะศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก
เก้าเก้าสองห้า
เก้าเก้าสองห้าค่ะใครสนใจนะคะคุยกับแม่ค้าได้เลยงานสวยๆทั้งนั้น นี่ก็บอนสีนะคะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ งานสวยนะคะต้นเล็กๆแล้วก็ราคาราคาจับต้องได้หนูนี่ต้นเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
สามห้าค่ะต้นร้อย
สามต้นร้อยนะคะสามห้านี่ของน้องงานสวยมากเลยชื่ออะไร
เพชรบ้านปทุม
เพชรบ้านปทุมนะคะแล้วตัวนี้ล่ะ
เออนี่คุ้มทรัพย์ค่ะ
อะไรนะ
คุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์เท่าไหร่จ๊ะเหมือนกัน
สามห้าค่ะสามห้าสามต้นร้อย
โอ้ยคุ้มทรัพย์สามห้าสามต้นร้อยคุ้มทรัพย์ นี่ชินบัญชรใช่ไหม
ค่ะ
เออชินบัญชรตอนนี้ชักชักแบบต้องจำชื่อละเพราะว่ารู้สึกว่าสวย อันนี้อันนี้
ชายชนค่ะ
โอ้ยชายชนของน้องสวยจังเลยต้นเล็กๆพี่เห็นชายชนมันออกมามันไม่ค่อยน่าหน้ามันไม่ได้อันนี้เหมือนมันแข็งแรงอะ
ค่ะ อันนี้มันเป็นทรงแบบทรงมีทรงเตี้ยกับทรงสูงค่ะนี่ทรงนี่ทรงเตี้ย
อ๋อ ทรงเตี้ยตัวนี้เป็นชายชนทรงเตี้ยนะคะเพื่อนๆสวยงาม
ถ้าเตี้ยก็จะแดงเยอะ
นี่นางรักสดไหม
ใช่ค่ะ
นางรักสดนะ โอ้สวยๆตัวนี้จ๊ะ
สาวสวนแตง
โอ้สาวสวนแตงสาวสวนแตงก็ได้ยินชื่ออยู่นะ สวยอยู่สาวสวนแตงเท่าไหร่
สาวสวนแตงขายต้นลูกค่ะ ต้นลูกขายอยู่ต้นละเจ็ดสิบ
อ๋อนี่ขายต้นลูกนะคะ โอเค งานสวยๆนะคะเพื่อนๆใครชอบนะคะส่งไหมคะเนี่ย
ส่งค่ะ
ส่งนะคะต้นต้นนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้เป็นเจ้ากรุงเวียงไกลค่ะ
เจ้ากรุงเวียงไตนะคะถ้าส่งนะคะอ่ะขอเบอร์หน่อยหนึ่งค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้า
ค่ะหนึ่งเจ็ดสามแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดสามแปดนะคะ
ค่ะ
นาดานะคะร้านนาดานะคะนาดาบอนสีต้นนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นพรนนทเขตค่ะ
อ๋อพรนนทเขตสวยอยู่เนอะเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
อ๋อได้ยินชื่ออยู่จ้าใครสนใจร้านนี้นะคะเบอร์โทร เมื่อกี้ได้เลยจ้า คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ